สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม ครับ วันนี้มาแลงหน่อยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ปอค่ำแล้วครับ นะครับ ผมจะมาใส่เบ็ดนะครับ นะครับ เบ็ดเป็นเหยื่อเขียดนะครับผม นะครับ วันนี้เอาเมตร 50 มานะครับผม นะครับ จะใส่ตี้นาน้ำท่วมเนี่ยนะครับผม นะครับ ครับ เดี๋ยวบึดตอนค่ำกว่านี้แหมหน่อยนะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกั๋นแหมกำนะครับ ว่าจะได้ปลาอะหยังพ่องนะครับผม ครับ เดี๋ยวบึดมาปะกั๋นครับ มาลุ้นตวยกั๋นครับ ครับ อันนี้เฮามาลุ้นหลังแรกนะครับเนาะ รอบแรกนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังแรกก็ติดแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับผม ปลาหลิมนะครับเนาะ โอ้ ไซส์งามอยู่นะครับผม ครับ ตัวแรกมันครับ ครับ หลังนี้ติดแหมหลังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ผมสะอื้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับผม นะครับ ได้นี่แหมตั๋วแล้วครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูหลังนี้นะครับผม ปลาหลิม ปลาหลิมติดนี่แหมตั๋วแล้วนะครับ นะครับ ถ้าปลาหลิมตั๋วน้อยนะครับเนาะ เวลากิ๋นนะครับ เขียดมันจะยังอยู่อยู่นะครับเนาะ มันจะบ่เหมือนปลาตั๋วใหญ่กิ๋นนะครับ ปลาตั๋วใหญ่กิ๋นนี่เขียดมันจะหายไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ ได้นี่แหมตั๋วแล้วนะครับผม ครับ มาดูหลังนี้นะครับ ปลากิ๋นแล้วนะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นผ่อนะครับ เป๋นปลานะครับผม โอ้ ปลาหลิมครับท่านผู้ชมครับ นะครับผม โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เหมือนกั๋นนะครับผม นะครับผม ปลาหลิมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ ครับ ดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ปลาติดแหมแล้วนะครับผม ครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ ปลาหลิมนะครับผม ครับ ได้แหมตั๋วแล้วครับ ครับ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้รู้สึกว่า น่าจะเป็นเยียนครับผม นะครับท่านผู้ชมครับ ดู ตัวใหญ่ขนาดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ครับ หลังนี้ปลากินแหมแล้วนะครับผม ตัวใหญ่อยู่นะครับ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ หลังนี้ปลากินแหมก้าครับ นะครับ ได้นี่ตั๋วแล้วนะครับผม มาดูหลังนี้แหมนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงข้ามกันเลยครับผม นะครับ นี่แหมตั๋วแล้วครับผม โอ้ คู่กันพอดีครับ นะครับ ได้สองตัว ตัวจัดใหญ่นะครับผม นะครับ ดูหลังต่อไปครับ ครับ ดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ติดนี่ตั๋วนะครับ นะครับ อันนี้น้ำน้อยๆ ยิ่งได้ก็ยังมีปลาอยู่นะครับผม นะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับผม ปลาดิมน้อยนะครับ ได้แหมตั๋วแล้วครับผม ครับ มาดูทางนี้นะครับ หลิมกินแหมแล้วนะครับ หลิมน้อยนะครับ นะครับ หมอกไห้นะครับผม นะครับ ครับ ติดนี่แหมหลังแล้วนะครับ ตัวน้อยนะครับผม นะครับ แหมหนึ่งแต้มนะครับผม ครับ ดูตรงนี้นะครับ ปลาติดแหมแล้วนะครับผม โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่ขนาดครับผม โด ปาดโต เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ นะครับ ใหญ่ขนาดเลยครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ ดูหลังนี้นะครับ ปลากินแหมแล้วนะครับผม ดูกันนะครับ โอ้ ปลานะครับนี่ ปลากดครับผม นะครับ ปลากดนะครับผม ได้แหมตั๋วแล้วครับ ปลากดกินเขียดนะครับ ครับ ดูหลังนี้แหมนะครับ ดู ครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นพอเป็นปลายนะครับ ปลากดเห็นแล้วนะครับผม นะครับ ปลากดตัวที่สองนะครับผม โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับ นะครับ ครับ อันนี้ติดหลังแล้วนะครับผม นะครับผม ปลาลิ้มนะครับ ได้แหมตั๋วแล้วครับ ครับ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ปลากินแล้วนะครับ นะครับผม ครับ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับ ปลาลิ้มนะครับผม ครับ คืนนี้ก็ปอก่อนนะครับผม ครับ นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ วันนี้ก็ได้เยอะแยะเลยนะครับ หลายตัวขนาดเลยครับ นะครับ ไซส์ก็จันเหมาะจันเหมาะนะครับ ได้เยียนตวย ได้ปลากดตวย ปลาหลิมตวยนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะมาชั่งดูนะครับเนาะ ว่าน้ำหนักจะกี่กิโลนะครับผม โอ้ มันได้เนี่ยครับ รอกำนะครับ เดี๋ยวลองผ่อนะครับเนาะ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ สำหรับป๋าหมายนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.8 นะครับผม กระชังนี้หนักประมาณสัก 3-4 ขีดนะครับ นะครับ น่าจะได้ประมาณ 3 กิโลปลายนะครับนะ นะครับ โอ้ ถือว่าได้อยู่นะครับ นะครับ กับหมายนี้นะครับนะ เหยื่อเขียดนะครับ ครับ ตัวจัดใหญ่จัดใหญ่นะครับเนาะ ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตวยนะครับเนาะ ก็หากชอบคลิปบรรยากาศนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตวยนะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณตัง FC ตังผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ตี้คอยตักข้อความมาหากั๋น ส่งกำลังใจมาหื้อกั๋นนะครับเนาะ ก็ผมขอขอบคุณจะนักนะครับเนาะ ครับ ก็วันนี้ขอปอตี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะไปตี้ไหนเนี่ย ฝากฮับชม ฝากติดตามแหมกำนะครับเนาะ ครับ คืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม